บทที่ 40 แบ่งปันชีวิตกับ 4 สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ กระตุ้นบัฟหนามอย่างเมามัน เศษ3ส่วน5ผู้เล่นทุกคนในภูมิภาคได้เปลี่ยนจากรัฐที่ไม่เป็นมิตรมาเป็นพันธมิตรในขณะนี้ ในเวลานี้คินเฟงได้ดูภารกิจขั้นที่ 3 อย่างรวดเร็ว เนื้อหาของภารกิจนั้นง่ายมากคือฆ่าเอเลี่ยน รางวัลของภารกิจคือทุกครั้งที่คุณฆ่าเอเลี่ยน คุณจะได้รับคะแนนดันเจี้ยนที่เกี่ยวข้อง ยิ่งคะแนนสูงเท่าไรคะแนนก็จะยิ่งสูงขึ้นหลังจากเคลียร์สำเนาแล้ว ยิ่งคุณมั่นใจมากขึ้นคุณจะได้เป็นเจ้าของสำเนา นอกจากนี้เช่นเดียวกับภารกิจขั้นที่ 2 ยังมีรางวัลเพิ่มเติมอีกด้วย ฉันไม่รู้ว่าคราวนี้รางวัลพิเศษคืออะไร จุดจุดจุดในขณะนี้นอกจากสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ชิงหลงแล้ว สัตว์ศักดิ์สิทธิ์อีก 3 ตัวก็ฟื้นตัวเช่นกัน ส่วนหอวู่ ซูซาคุ เสือขาว สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่อยู่ในสี่แห่งของสำเนา เงยหน้าขึ้นและจ้องมองไปที่ท้องฟ้าราวกับกำลังรออะไรบางอย่าง เมื่อเห็นฉากนี้ฉินเฟิงก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง และในไม่ช้าก็มองไปที่จี้เทพีแห่งชีวิตที่เขาได้รับมาก่อน หลังจากที่เขาติดตั้งอุปกรณ์ระดับมหากาพย์ที่ไม่ใช่ระดับ 2 ชิ้น พลังป้องกันของเขาก็สูงขึ้นมาก ต้องการกระตุ้นเอฟเฟกต์ต่อต้านเกราะ ก็ยังยากอยู่สักหน่อย แต่จี้ Goddess of Life มีเอฟเฟกต์พิเศษในการแชร์ชีวิต คุณสามารถปล่อยทักษะนี้ให้กับผู้เล่นยูนิตฝ่ายเดียวกัน NPC ได้สูงสุด 10 คนเพื่อให้คู่ต่อสู้สามารถแบ่งปันค่าพลังชีวิตที่คุณมี และเมื่อถูกโจมตี 90%ของความเสียหายของคู่ต่อสู้จะถูกแบ่งใช้โดยอัตโนมัติ เอฟเฟกต์อุปกรณ์นี้ดูเหมือนว่าจะสามารถเพิ่มคลื่นให้กับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ได้ใช่ไหม ท้ายที่สุดเขาเป็นอมตะ และการแบ่งคลื่นความเสียหายให้กับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ก็สามารถกระตุ้นเอฟเฟกต์ต่อต้านเกราะได้ มันไม่ใช่ความสุขเหรอ เขาเดาได้ว่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์สี่ตัวถัดไปจะต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีของสัตว์ประหลาดต่างดาวจำนวนนับไม่ถ้วนอย่างแน่นอน หากทุกการโจมตีสามารถกระตุ้นบัฟหนามได้ ถ้าอย่างนั้นคินเฟงก็อยู่ยงคงกระพันจริงๆ ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อวินาทีอาจคำนวณเป็นพันล้าน เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฟิงก็เผชิญหน้ามังกรฟ้าโดยตรงท่ามกลางสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์และเสียชีวิตร่วมกัน ช่วงเวลาถัดไป ลิงก์ที่มองไม่เห็นจะเชื่อมโยงคินเฟงและสัตว์ศักดิ์สิทธิ์คิงลองเข้าด้วยกันทันที คำเตือน คุณได้สรุปการแบ่งปันชีวิตด้วย Holy Beast Blue Dragon ระดับศักดิ์สิทธิ์สำเร็จแล้วเนื่องจากช่องว่างระหว่างผู้เล่นและคู่ต่อสู้นั้นใหญ่เกินไป ผู้เล่นจึงสามารถยกเลิกเอฟเฟกต์นี้ได้ตลอดเวลา จุดจุดจุดใช่ ดวงตาของคินเฟงสว่างขึ้น ผลกระทบของอุปกรณ์ระดับมหากาพย์นี้ไม่ได้ทำให้เขาผิดหวัง แม้ว่าช่องว่างระดับจะใหญ่เกินไป แต่เอฟเฟกต์การแบ่งปันชีวิตนี้ยังคงสามารถใช้ได้ ด้วยวิธีนี้ ต่อไปฉินเฟิงจำเป็นต้องใช้สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 3 ตัวที่เหลือเพื่อแบ่งปันชีวิตเพียงครั้งเดียว จากนั้นค้นหาผู้เล่นเพื่อใช้ขีดจำกัดสูงสุดของจำนวนคนที่แบ่งปันชีวิตที่เหลืออีก 6 ชีวิต เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฟิงก็เสียชีวิตโดยตรงให้กับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อีก 3 ตัวและแบ่งปันอดีต จุดจุดจุดหลังจากสัมผัสได้ถึงผลแห่งการแบ่งปันชีวิต สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 4 ก็ขมวดคิ้วและมองไปที่คินเฟง เมื่อพวกเขาเห็นว่าคินเฟงเป็นเพียงไก่อ่อนแอระดับ 10 พวกเขาก็หายไปเล็กน้อย สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ไม่ได้คาดหวังว่าผู้ที่อวยพรชีวิตของพวกเขาและแบ่งปันชีวิตของพวกเขาจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอเช่นนี้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ก็ส่ายหัวทันที พวกเขารู้ความคิดของคินเฟงแต่ผลกระทบนี้ดีกว่าที่จะสัมผัส มิฉะนั้นพวกเขากังวลว่าคินเฟงจะได้รับความเสียหายร่วมกันในรอบเดียว และผู้คนจะหายไปในทันที และเมื่อพวกเขาเพียงต้องการปลดปล่อยเอฟเฟกต์การแบ่งปันชีวิตนี้ รอยแตกมิติขนาดใหญ่ก็ก่อตัวขึ้นทันที ภายในรอยแตกในอวกาศออร่าความมืดอันน่าสะพรึงกลัวแผ่กระจายออกไป กัดกร่อนทุกสิ่ง ด้วยการแพร่กระจายของความมืดสัตว์ร้ายนอกอาณาเขตจำนวนมากก็รีบวิ่งออกมาจากที่นั่น และโจมตีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่อย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นฉากนี้ Four Saint Beast ก็ไม่มีเวลาสนใจคินเฟง ฉันจะระงับรอยแตกสองอัน ฉันจะปล่อยให้ส่วนที่เหลือเป็นหน้าที่ของคุณ ไปหูคำรามและบินไปยังรอยแตกมิติอย่างรวดเร็ว และสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อีก3ตัวก็เข้ามาทีละตัว ระงับรอยแตกของช่องว่างหลายช่องโดยตรงในทันที การปราบปรามรอยแตกร้าวของพื้นที่นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากคินเฟงเห็น หลังจากเกิดรอยแตกมิติขนาดใหญ่มือขนาดใหญ่คู่หนึ่งก็ยื่นออกมาจากรอยแตกนั้น และคว้าขอบของรอยแตกนั้นทันทีราวกับว่าเขาต้องการเปิดรอยแตกที่อยู่ตรงหน้าเขา จากมุมมองของคินเฟงเราเห็นได้อย่างคลุมเครือ ที่อีกฟากหนึ่งของรอยแตกมีม่านตายักษ์แห่งความว่างเปล่ากำลังมองเข้ามาในโลกนี้ ณ ขณะนี้ หลังจากที่สัตว์ดุร้ายนอกอาณาเขตจำนวนนับไม่ถ้วนหลั่งไหลออกมา พวกมันก็เริ่มโจมตีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่อย่างเมามัน สี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่เป็นเป้าหมาย และสติปัญญาของพวกมันก็ถูกโจมตีโดยสัตว์ร้ายที่อยู่นอกอาณาเขตอยู่ตลอดเวลา เมื่อสัตว์ดุร้ายนอกอาณาเขตเหล่านี้โจมตีสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ชุดของตัวละครที่มีภูมิคุ้มกันปรากฏบนหัวของคินเฟง นางสาว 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 จุดจุดจุด ในเวลาเดียวกัน ระบบแจ้งเตือนหลายชุดยังคงดังก้องอยู่ในหูของคินเฟง คำแนะนำ เอฟเฟกต์ การแบ่งปันชีวิต ของคุณเริ่มทำงานและคุณแบ่งความเสียหาย 90% ที่ได้รับจากสัตว์ศักดิ์สิทธิ์มังกรฟ้า คำแนะนำ คุณกระตุ้น บัฟหนาม และสังหาร สัตว์ต่างดาว ทองเข้ม ได้สำเร็จ และคุณได้รับ คะแนนดันเจียน ดอกจัน100 จุดจุดจุด คำแนะนำ คุณเปิดใช้งาน บัฟหนาม และสังหาร ผู้เชี่ยวชาญชาวต่างชาติ สีม่วงทอง ได้สำเร็จ และคุณได้รับ คะแนนดันเจียน ดอกจัน3,000 คำแนะนำ คุณกระตุ้น บัฟหนาม และสังหาร สัตว์ต่างดาว ทองเข้ม ได้สำเร็จ และคุณได้รับ คะแนนดันเจียน ดอกจัน100 จุดจุดจุด ในทันทีจุดคัดลอกของคินเฟงก็พุ่งสูงขึ้น และอัตราการพุ่งสูงขึ้นนี้ยังคงเพิ่มขึ้นในอัตราที่น่าสะพรึงกลัว ขณะที่สัตว์นอกอาณาเขตพุ่งออกมาจากรอยแตกในอวกาศมากขึ้นเรื่อยๆ การโจมตีที่เผชิญหน้ากับสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์เริ่มน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆ ภายใต้เอฟเฟกต์การแบ่งปันชีวิตของคินเฟงสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่แทบจะมองข้ามสัตว์ร้ายที่อยู่รอบตัวพวกมันที่กำลังโจมตีตัวเอง ท้ายที่สุดแล้วคินเฟงได้แบ่งความเสียหาย 90% หลังจากที่ Four Saint Beast รู้สึกว่าอาการบาดเจ็บส่วนใหญ่ของพวกเขาถูกถ่ายโอนไปแล้ว พวกเขาทั้งหมดก็มองไปที่สถานที่ที่คินเฟงอยู่ แต่เมื่อพวกเขาเห็นว่าฉินเฟิงยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาก็รู้สึกมึนงงเล็กน้อย อัญประกาศคู่ปรัชนีปรัชนีปรัชนีอัญประกาศคู่ เกิดอะไรขึ้น เจ้าตัวน้อยระดับ10จะต้านทานความเสียหายที่พวกเขามีร่วมกันได้อย่างไร นี้ไม่ถูกต้อง บทที่ 41 ตุ๊กตาบ้า เครื่องเก็บเกี่ยวคะแนนคัดลอก เศษ4/5 เมื่อสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ตกตะลึง ระบบแจ้งเตือนหลายชุดดังขึ้นในใจของคินเฟง คำเตือน Holy Beast Blue Dragon ระดับศักดิ์สิทธิ์ Holy Beast Suzaku ระดับศักดิ์สิทธิ์ Holy Beast X Onwu ระดับศักดิ์สิทธิ์ Holy Beast White Tiger ระดับศักดิ์สิทธิ์ ความโปรดปรานของคุณเพิ่มขึ้น 60% ความไวคือ 90%จุดจุดจุดสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์มีความชื่นชอบเหรอ โดยตรงถึง 90%คินเฟงมองไปที่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4ตัวในระยะไกลด้วยความประหลาดใจ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ไม่ได้ให้ความสนใจกับคินเฟงอีกต่อไปในเวลานี้ แต่คลื่นปฏิบัติการของคินเฟงครั้งนี้ได้รับความโปรดปรานจาก Four Holy Beasts อย่างแน่นอน ความชื่นชอบเป็นคุณค่าที่สำคัญในการวัดความสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นและ NPC ในทวีปนิรันดร์ หากความชื่นชอบของผู้เล่นและ NPC หญิงถึงมากกว่า 90%นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและอีกฝ่ายได้มาถึงขั้นที่ใกล้ชิดแล้ว พวกขี้โกงบางคนชอบมองข้อดีของ NPC ผู้หญิงโดยเฉพาะแล้วพึ่งพา NPC ผู้หญิงเหล่านี้เพื่อใช้เงินซื้ออุปกรณ์และอุปกรณ์ประกอบฉากให้ตัวเอง แม้ว่าคินเฟงจะคิดว่าพฤติกรรมนี้แย่มาก แต่กินข้าวนุ่มดูจะหอมมาก แน่นอน ชินเฟิงได้รับความชื่นชอบ 90%จาก4อันดับศักดิ์สิทธิ์หากเขาสามารถเคลียร์สำเนาโลกต่อหน้าเขาได้ เขาก็จะได้รับเลือดเช่นกัน ท้ายที่สุดนี่คือมูลค่าความชื่นชอบของพลังการต่อสู้ระดับเซียน ซึ่งไม่สามารถเทียบได้กับมูลค่าความชื่นชอบของ NPC ทั่วไป จุดจุดจุดเมื่อคินเฟงคิดถึงสิ่งนี้เสียงที่ทะลุผ่านท้องฟ้าก็ดังมาจากระยะไกล ทันใดนั้น ลูกธนูหลายสิบลูกก็ตกลงไปที่คินเฟงทันที นางสาว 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 จุดจุดจุดคินเฟงไม่ได้รับบาดเจ็บแต่มนุษย์ต่างดาวที่โจมตีคินเฟงในระยะไกลก็ล้มลงกับพื้นและเสียชีวิตทันที หลังจากการตายของเอเลี่ยนกลุ่มนี้ ผู้เชี่ยวชาญจากนอกอาณาเขตจำนวนมากขึ้นก็เข้าโจมตีคินเฟง หลังจากที่เห็นเอเลี่ยนที่ทรงพลังเหล่านี้โจมตีคินเฟงก็มองตรงไปที่ลิมคิงยุนที่อยู่ด้านข้าง แต่ครั้งนี้ร่างของลิมคิงยุนนอนอยู่บนพื้นอย่างเงียบๆโดยมีลูกธนูแหลมคมเรียวหลายสิบลูกติดอยู่ในร่างกายของเธอ ฉินเฟิงมึนงงเล็กน้อย ลิมคิงยุนเสียชีวิตอย่างไร คินเฟงพบว่าฉันดูเหมือนจะเพิกเฉยต่อผู้หญิงที่ร่ำรวยคนนี้มากเกินไป มักจะทิ้งเธอไว้เพื่อดูแลตัวเอง หากเป็นเช่นนี้ต่อไปลิมคิงยุนหญิงที่ร่ำรวยคงจะระเบิดความคิดของเธอ ในขณะที่คินเฟงกำลังศึกษาวิธีการจัดเตรียมลิมคิงยุนแสงสีทองก็ตกลงไปที่ศพของลิมคิงยุนทันที บัฟการฟื้นคืนชีพมีผลแล้ว หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีลิมคิงยุนก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาในทันที หลังจากการฟื้นคืนชีพลิมคิงยุนดูสงบมาก หลังจากเพิ่มการรักษาให้กับตัวเองแล้ว เธอก็รีบถอยห่างจากคินเฟงไป109 อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ ฉันรู้สึกเหมือนตายตามคุณไปหมดแล้ว คุณโชคร้ายเกินไปอย่าแพร่เชื้อให้ฉันเลย ลิมคิงยุนตะโกนถึงคินเฟงจากทางอากาศ ปากของคินเฟงกระตุกเล็กน้อยเมื่อเธอได้ยินคำพูดของลิมคิงยุน ล้อเล่นนะลาโอซี่มี160แต้มนำโชค ใครโชคร้าย โชคของคุณเกือบจะเหมือนกัน เมื่อคิดถึงสิ่งนี้คินเฟงก็ผูกมัดลิมคิงยุนโดยตรงในการแบ่งปันชีวิต จากนั้นเขาก็พูดกับลิมคิงยุนอย่างรวดเร็ว เจ้าพยายามมีชีวิตอยู่อย่าตาย หลังจากพูดแล้วคินเฟงก็ออกจากที่นี่โดยตรง เขามีสิ่งที่สำคัญกว่าและโดยธรรมชาติแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเสียเวลาให้กับลิมคิงยุน และเมื่อเห็นคินเฟงบอกให้ออกไปลิมคิงยุนก็ตกตะลึง อัญประกาศคู่ปรัชนีปรัชนีปรัชนีอัญประกาศคู่ แม่ของฉันบอกว่าคุณโชคไม่ดีแต่คุณไม่บอกฉันว่าอย่าปกป้องฉัน คุณหมายความว่าอย่างไร แค่จากไปเหรอ เรื่องนี้กับใส่กางเกงแล้วไม่รู้จักคนต่างกันยังไงคะ เมื่อเห็นคินเฟงจากไปอย่างรวดเร็วลิมคิงยุนก็กัดฟันและกระทืบเท้าและสาปแช่ง เจ้าสารเลว เจ้าสารเลว จุดจุดจุดเห็นได้ชัดว่าคินเฟงเพิกเฉยต่อลิมคิงยุนที่โกรธและตะโกน เขาทนต่อการโจมตีของเผ่าพันธุ์ต่างชาตินับไม่ถ้วนจากนอกอาณาเขต และในไม่ช้าก็มาถึงจุดที่ผู้เล่นคังซูอยู่ คางเอ็กเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเป็นอันดับ3ในการจัดอันดับดันเจียน เช่นเดียวกับคินเฟงพวกเขาล้วนเป็นผู้เล่นในประเทศจีน สำหรับผู้เล่นเช่นนั้น ฉินเฟิงต้องการการดูแลเป็นพิเศษโดยธรรมชาติ ดังนั้น เขาเผชิญหน้ากับคังเอ็กโดยตรงและเสียชีวิตเพื่อแบ่งปันในอดีต จุดจุดจุดในขณะนี้คังเอ็กผู้ซึ่งกำลังฆ่าสัตว์ประหลาดอย่างบ้าคลั่งด้วยดาบยาวอยู่ในมือ จู่ๆก็ได้รับข้อความแจ้งจากระบบ คำเตือน ผู้เล่น จีเวียว ใช้ Life Sharing กับคุณ 90%ของความเสียหายที่คุณได้รับจะถูกถ่ายโอนไปยังคู่ต่อสู้โดยอัตโนมัติ โปรดให้ความสนใจผู้เล่น อัญประกาศคู่ปรัชนีปรัชนีปรัชนีอัญประกาศคู่ คางเอ็กรู้สึกงุนงงเล็กน้อย สถานการณ์ของจิ๋วหยูคนนี้เป็นยังไงบ้าง ทำไมคุณถึงต้องการเพิ่มการแบ่งปันชีวิตนี้ให้ฉัน ดูเหมือนนะว่าเขาจะไม่คุ้นเคยกับจิ๋วหยูคนนี้เลยใช่ไหม เป็นไปได้ไหมว่าจะมีการสมรู้ร่วมคิด ในเวลานี้คังเอ็กมองตรงไปยังสถานที่ที่คินเฟงอยู่ คินเฟงเห็นคังเอ็กจ้องมองและตะโกนทันทีด้วยรอยยิ้ม เป็นผู้เล่นจากจีนทั้งหมด ยินดีต้อนรับ หลังจากพูดแล้วคินเฟงก็ออกจากสถานที่นั้นโดยตรงและวิ่งไปยังจินตนาการที่อยู่อีกด้านหนึ่ง คังเอ็กขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อเธอเห็นคินเฟงทิ้งไว้ข้างหลัง แต่เมื่อเห็นว่าการโจมตีบนร่างกายของเขาอ่อนลงทันทีถึง 90%เขาจึงไม่เข้าไปยุ่งอีกต่อไปหยิบดาบยาวขึ้นมาแล้วสังหารต่อไป แต่ในเวลานี้ หลังจากเพิ่มแคน GX ให้กับคินเฟงเพื่อกระตุ้น buff หนามประสิทธิภาพของคินเฟงในการได้รับคะแนน dungeon ก็เพิ่มสูงขึ้นอีกครั้ง อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดอย่างชัดเจน ในไม่ช้าคินเฟงก็มาถึงสถานที่ที่เฟงเซ่แฟนตาซีอยู่ เฟงเซ่แฟนตาซีแตกต่างจากคังเอ็กอาชีพของเขาคือเวทมืออาชีพที่ซ่อนอยู่ เมื่อถือไม้เท้าไว้ทักษะหลายอย่างก็ลดลงทันทีและสัตว์ประหลาดรอบตัวเขาก็พลิกกลับทันทีและกลายเป็นน้องชายคนเล็กของเขาเพื่อโจมตีเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนอื่นๆ ในเวลานี้หลังจากที่ได้เห็นวิธีการโจมตีของเฟงเซ่แฟนตาซีแล้วคินเฟงก็เสียชีวิตและแบ่งปันให้กับคังเอ็ก จุดอ่อนของเฟงเซ่แฟนตาซีคือการป้องกันและจุดแข็งอยู่ที่คาถา และการแบ่งปันชีวิตของคินเฟงก็ชดเชยความอ่อนแอนี้ วินาทีต่อมา ความถี่ของ buff หนามบนร่างกายของคินเฟงก็เพิ่มสูงขึ้นอีกครั้ง สำหรับจินตนาการที่ได้รับเอฟเฟกต์การแบ่งปันชีวิต ในเวลานี้เช่นเดียวกับคังเอ็กเธอก็สับสนพอๆกับคังเอ็ก และเมื่อเขามองไปที่คินเฟงฉินเฟิงก็จากที่นี่ไปแล้ว รู้สึกถึงความรู้สึกกของค์การถูกโจมตีและลดความเสียหายฮวงจุ้ยแฟนตาซีไม่ได้ลบเอฟเฟกต์นี้ แต่ด้วยเอฟเฟกต์ขององค์การแบ่งปันชีวิต มันยังคงสังหารสัตว์ประหลาดต่างดาวที่โจมตี บทที่ 42 คือผู้ได้รับค่าจ้างทั้งหมด เศษ5ส่วน5ต่อไป คินเฟงตามมาด้วย เพิ่มเอฟเฟกต์การแบ่งปันชีวิตให้กับผู้เล่นชาวจีนทุกคนในการจัดอันดับ dungeon หลังจากซ้อนกันได้ถึง 10 คนการคัดลอกของคินเฟงจะชี้ทุกวินาที มันช่างอุกอาจมาก ในขณะนี้เขาคลิกโดยตรงบนกระดานผู้นำ dungeon แล้วดูมัน อันดับ dungeon โลก ผู้พิทักษ์สี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ 1. จิ๋วหยู ภูมิภาคจีน จุดคัดลอกคือ 1.7 พันล้าน พิกัดในสำเนาปัจจุบัน 251 171 2. แฟนตาซีแห่งสายลม ภูมิภาคจีน จุดคัดลอกคือ 270 ล้าน พิกัดในสำเนาปัจจุบัน 251 227 3. แคน GX ภูมิภาคจีน จุดคัดลอกคือ 260 ล้าน พิกัดในสำเนาปัจจุบัน 151 167 4 ผู้ศรัทธา ภูมิภาคสหรัฐอเมริกา จุดคัดลอกคือ 230 ล้าน พิกัดในสำเนาปัจจุบัน 251 127 จุดจุดจุดคะแนนคัดลอก 1.7 พันล้าน สูงกว่าแฟนตาซีอันดับ 2 1.43 พันล้าน เอฟเฟกต์การแบ่งปันชีวิตนี้รวมกับคลื่นแห่งหนาม buff เป็นการรวมกันที่อยู่ยงคงกระพัน แข็งแรงมาก ตอนนี้คินเฟงสามารถนอนราบและรอให้ dungeon เคลียร์ระดับได้แล้ว ไม่มีอะไรผิดปกติกับเขา เฟิงหลู่จินตนาการว่าฉินเฟิงช่วยเขาแบ่งปันความเสียหาย 90%แต่ในความเป็นจริงแล้วเขาเองก็เป็นผู้มีรายได้ค่าจ้างเช่นกัน เช่นเดียวกับคังเอ็กสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ก็เช่นกัน คุณคิดว่าฉันอยู่ชั้นหนึ่งเหรอ จริงๆ แล้วฉันอยู่ในบรรยากาศ ในขณะนี้ ภายใต้การทุบตีอย่างบ้าคลั่งของสิ่งของแบ่งปันชีวิตของคินเฟงทั้ง10ชิ้น คินเฟงแบ่งปันความเสียหายโดยตรงมากมาย และความเสียหายเหล่านี้จะกระตุ้นให้เกิด buff หนามอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่ buff คลื่นแห่งหนามถูกกระตุ้น ตราบใดที่ output ออกไป จากนั้นหากสัตว์ประหลาดถูกฆ่าโดยวัตถุที่ใช้ร่วมกันหรือถูกผู้เล่นคนอื่นฆ่าคินเฟงจะได้รับคะแนน dungeon ที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นความเร็วที่คินเฟงได้รับคะแนนซ้ำนั้นโดยพื้นฐานแล้วไม่มีใครเทียบได้สำหรับทุกคน นอกจากนี้ buff การโจมตีของคินเฟงบางส่วนยังถูกส่งออกอย่างต่อเนื่องอีกด้วย -204,829 -157,021 -157,993 จุดจุดจุดหลังจากได้รับการ boost สิ่งประดิษฐ์หลายครั้ง ความเสียหายของคินเฟงก็เพิ่มขึ้นเกือบจะในเชิงคุณภาพ สายฟ้าฟาดสามารถสร้างความเสียหายพื้นฐานได้ 20 W บวก ไม่ต้องพูดถึง Little Fireball และ Holy Light Salvation ทั้งสองมีค่ามากกว่า 15 W บวก และร่วมกับทักษะการพิพากษาอันศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นจากการโจมตีทุกครั้ง จะสร้างความเสียหายจริง 100%ประสิทธิภาพของมอนสเตอร์ที่วางไข่นั้นยอดเยี่ยมมาก ในเวลานี้คินเฟงขับเคลื่อน buff ที่น่ารังเกียจเล็กน้อยและเริ่มวางสาย อย่างไรก็ตาม ชินเฟิงรู้สึกว่าความเสียหายของเขายังคงได้รับการปรับปรุงด้วยคลื่นลูกอื่น ท้ายที่สุดแล้วคินเฟงยังคงมีอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นที่ยังไม่สามารถสะสมได้เต็มประสิทธิภาพ ชินเฟิงได้รับอุปกรณ์ที่ไม่จำกัด2ชิ้น 1 ชิ้นที่ใช้ชีวิตร่วมกัน ตราความเจ็บปวดอีกอันมีผลพิเศษในกรณีของทีมเพื่อนร่วมทีมแต่ละคนที่ถูกฆ่าในการต่อสู้จะเพิ่มพลังโจมตีของผู้เล่น 250%โดยมีการซ้อนสูงสุด 1,000%กล่าวอีกนัยหนึ่งตราบใดที่คินเฟงดึงผู้เล่นอีก4คนเข้ามาในทีมและสังหารพวกเขา คินเฟงสามารถรับโบนัสพลังโจมตี 1,000%เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ ชินเฟิงก็มองตรงไปในระยะไกล ในเวลานี้ ผู้เล่นหลายคนกำลังเผชิญกับการโจมตีจากบุคคลภายนอก และในไม่ช้าฉินเฟิงก็เห็นผู้เล่น2-3 มคนะมีเลือดเหลืออยู่ คินเฟงไม่ลังเลใจและเพิ่งสูญเสียมิตรภาพในทีมไปบางส่วนในอดีต ไม่ถึงไม่กี่วินาที ดิ้งดงเครื่องหมายตัวหนอนผู้เล่น โดลินดูโอ ภูมิภาคจีน ตอบรับคำเชิญเข้าร่วมทีมของคุณแล้ว ขนาดทีมปัจจุบันคือ3คน จุดจุดจุดติ้งตรงเครื่องหมายตัวหนอนผู้เล่น คลีนทีบรูอิงภูมิภาคจีน ยอมรับคำเชิญเข้าร่วมทีมของคุณแล้ว ขนาดทีมปัจจุบันคือ6คน จุดจุดจุดท่านจิ๋วอยู่ช่วยด้วย พี่ใหญ่ช่วยผมด้วยผมทนไม่ไหวแล้ว จุดจุดจุดในเวลานี้ผู้เล่น2คนจากภูมิภาคจีนกำลังตะโกน โดยต้องการให้คินเฟงช่วย และฉินเฟิงเห็นสิ่งนี้ และเพิกเฉยต่อมัน คุณยังไม่ตายฉันจะเพิ่มพลังโจมตีได้อย่างไร อย่างไรก็ตามถ้าฉันไม่ร่วมทีมกับคุณฉันก็จะหนาว ดีกว่าตายและให้คลื่นพลังโจมตีแก่ฉัน ในทีมของคินเฟงหลังจากฆ่าสัตว์ประหลาดแล้วพวกเขายังสามารถแบ่งออกเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ของพวกเขา ซึ่งไม่ใช่การสูญเสีย จากนั้นเพียง2 นาทีต่อมายกเว้นลิมคิงยุนผู้เล่นคนอื่นๆทั้งหมดในทีมคินเฟงก็ถูกสังหาร แน่นอนว่าการตายของผู้เล่นทั้ง 4 คนส่งผลโดยตรงต่อโบนัสพลังโจมตีของคินเฟง 1,000%และโบนัสพลังโจมตีนี้ซ้อนทับกับโบนัสพรสวรรค์ของคินเฟง ในเวลานี้คินเฟงมองไปไกล สัตว์ร้ายนอกอาณาเขตขนาดใหญ่พุ่งเข้าหาคินเฟง สัตว์ดุร้ายนอกอาณาเขตนั้นมีขนาดใหญ่มาก โดยมีรูปร่างเหมือนหมียักษ์ที่ได้รับการอัปเกรด เป็นเพียงการจู่โจมตามปกติสังหารและทำร้ายผู้เล่นจำนวนมากที่อยู่รอบๆตัวมัน หลังจากที่สัตว์นอกอาณาเขตนี้เข้าสู่ระยะการโจมตีของคินเฟง ฟ้าร้องส่วนผสมของลูกไฟและแสงศักดิ์สิทธิ์ตกลงมาในทันที-394,486 -302,411 -304,283 จุดจุดจุดทักษะการโจมตีทั้ง 3 ลดลงทันทีโดยเอาเลือดของสัตว์นอกอาณาเขตไป 100 W บวกใน 1 วินาที และปริมาณเลือดของสัตว์นอกอาณาเขตนี้ก็ลดลงทันทีในทันที คำราม ด้วยเสียงคำรามที่ไม่เต็มใจร่างอันใหญ่โตของเขาก็ล้มลงกับพื้น ระเบิดแสงสีทองออกมา 2-3 ลูก ในเวลาเดียวกัน เสียงแจ้งเตือนของระบบดังขึ้นในหูของคินเฟง ติ้งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณสังหาร Void Burst Bear บอสทองสีม่วง และได้รับ คะแนน dungeon ดอกจัน 10 W และมูลค่าศักยภาพ บวก 2 ได้สำเร็จ จุดจุดจุดเจ้าม่วงทอง โดยตรงในไม่กี่วินาที ผลขององค์การโปรโมทระลอกนี้ ค่อนข้างจะอุกอาจ จากนั้นหนังรุกของคินเฟงยังคงเก็บเกี่ยวชีวิตของสัตว์ร้ายและเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนนอกพื้นที่โดยรอบ ในเวลานี้คินเฟงเดินตรงไปยังร่างของ Void Burst Bear และเริ่มเก็บสิ่งของที่มัน drop ไว้ ติงตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับ หนังสือทักษะการเสียสละ Warlock ดอกจัน1ติงตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับเกราะเผาไหม้ทองสีม่วง ดอกจัน1ติงตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับ Burning Boot Purple Gold ดอกจัน1บทที่ 43 buff เสียสละ พลังป้องกันลดลง เศษ1ส่วน5หลังจากได้รับสิ่งของไม่กี่ชิ้นคินเฟงก็เหลือบมอง อุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ระดับ high-end ทั้งหมด คินเฟงไม่สามารถดึงเอฟเฟกต์พิเศษออกมาได้ แต่หนังสือทักษะทำได้ ในขณะนี้ ชินเฟิงมองตรงไปที่หนังสือทักษะเวท หนังสือทักษะศิลปะการเสียสละเวท ระดับ 20 ผลกระทบ หลังจากใช้งานคุณสามารถเรียนรู้ทักษะศิลปะการสังเวย เอฟเฟกต์การโจมตีด้วยทักษะคือ คุณสามารถเสียสละพลังป้องกัน HP ของคุณเอง 99%ให้กับสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จัก และเพิ่มพลังโจมตีของเพื่อนร่วมทีม 150%เป็นเวลา 10 วินาที สามารถสกัดได้ ระยะเวลาทำความเย็น 60 วินาที ข้อจำกัด อาชีพ Warlock บทนำ เวทมนต์การเสริมพลังที่ซ่อนอยู่ของเวทมืออาชีพพร้อมผลข้างเคียงมากมาย จุดจุดจุดเมื่อเห็นหนังสือทักษะเล่มนี้ดวงตาของคินเฟงก็สว่างขึ้น นี่ไม่ใช่หนังสือทักษะที่เขาต้องการใช่ไหม คุณรู้ไหมว่าหลังจากที่คินเฟงเพิ่มพลังป้องกันของเขาด้วยคลื่น ความเสียหายที่เกิดจาก buff หนามก็ลดลง และตอนนี้มีทักษะที่สามารถลดการป้องกันของตัวเองลงได้ ช่วงนี้ฝนตกเท่านั้น เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฟิงจึงเลือกที่จะสกัดเอฟเฟกต์พิเศษออกมาโดยไม่ลังเลใจ ติ๊งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้สกัดเอฟเฟกต์พิเศษจากหนังสือทักษะการสังเวย วอลล็อก และคุณได้รับ buff ใหม่โปรดเปิดแถบสถานะเพื่อตรวจสอบ หลังจากทำการสกัดสำเร็จแล้ว คินเฟง ได้ยินการแจ้งเตือนจากระบบอีกครั้ง คำแนะนำ Sacrifice Buff ของคุณเริ่มทำงานคุณสูญเสียพลังป้องกันไป 99%และผู้เล่นในทีม คังเอ็กจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นพิเศษ 150%จุดจุดจุดหลังจากที่ buff การสังเวยระลอกนี้ถูกกระตุ้น ปริมาณเลือดของคินเฟงยังคงเต็มอยู่ พลังป้องกันและปริมาณเลือดดูเหมือนจะถูกกระตุ้นโดยการเลือกหนึ่งในสองอย่าง และในเวลานี้ ชินเฟิงมีภูมิคุ้มกันต่อความเสียหาย และไม่มีทางที่จะลดปริมาณเลือดของเขาได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงเสียสละการป้องกันของเขาเท่านั้น อีกด้านหนึ่ง หลังจากที่ buff บูชายัญถูกกระตุ้นคังเอ็กก็รู้สึกถึงพรแห่งพลังบนร่างกายของเธอทันที แป๊บเดียว ความเสียหายของเขาพุ่งสูงขึ้น 150%ในเวลานี้ข้อความแจ้งเตือนของระบบก็เด้งขึ้นมา คำแนะนำ คุณได้รับเอฟเฟกต์ buff สังเวย จากผู้เล่น จิวโย ภูมิภาคจีน และพลังโจมตีของคุณเพิ่มขึ้น 150%จุดจุดจุดเมื่อได้ยิน prompt นี้คังเอ็กก็สูญเสียเล็กน้อย ฉันเป็นใคร ฉันอยู่ที่ไหน ทำไมจิวหยูถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ เอฟเฟกต์ชีวิตร่วมกันที่แบ่งความเสียหาย พร้อมเอฟเฟกต์ booster บูชายัญ นี่เป็นเพียงการสนับสนุนที่อยู่ยงคงกระพัน เมื่อคิดถึงสิ่งนี้คังเอ็กยังคงถือดาบยาวต่อไปและเริ่มฆ่าสัตว์ประหลาดอย่างเมามัน และในครั้งนี้ ภายใต้พลังโจมตีที่เพิ่มขึ้น 150%ประสิทธิภาพการวางไข่ของฝูงเขาก็เพิ่มขึ้นหลายระดับอีกครั้ง ในเวลานี้พลังป้องกันของคินเฟงลดลงอย่างมากหลังจากที่เอฟเฟกต์การเสียสละถูกกระตุ้น ส่วนแบ่งความเสียหายยังเพิ่มสูงขึ้นมากกว่า 10 เท่า แต่คินเฟงไม่ได้ตื่นตระหนกเลย ในสภาวะที่อยู่ยงคงกระพัน มันไม่สำคัญสำหรับคินเฟงไม่ว่าจะกระจายความเสียหายมากน้อยเพียงใด ในขณะนี้เขาเงยหน้าขึ้นและมองเข้าไปในระยะไกล เชื้อชาติต่างชาติที่หนาแน่นหนาแน่นจากนอกดินแดนเกิดขึ้นราวกับกระแสน้ำ นอกจากรอยแตกในอวกาศแล้วลำแสงสีดำขนาดยักษ์ก็ตกลงมาจากท้องฟ้ามากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยการปรากฏตัวของลำแสงเหล่านี้ เผ่าพันธุ์ต่างชาติจำนวนนับไม่ถ้วนนอกอาณาเขตก็เริ่มบุกเข้ามาในโลกนี้ เมื่อเห็นฉากนี้ ชินเฟิงรีบวิ่งออกไปและเริ่มสังหารลำแสงหนึ่งจุดจุดจุดหลังจากนั้นไม่กี่นาที คินเฟงประสบความสำเร็จในการมาถึงสถานที่ซึ่งเป็นที่ตั้งของอาเรแสงเคลื่อนย้ายได้ ในขณะนี้ผู้เล่นจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังต่อสู้กับเอเลี่ยน ตาย นักบวชรีดนมฉัน ให้ตายเถอะทำไมสัตว์ประหลาดพวกนี้ถึงมีเยอะขนาดนี้ แนวหน้าขัดขืน เมื่อเจ้าใหญ่ไปแก้ที่อื่นก็จะมาอุดหนุน เดี๋ยวก่อน อย่าชักชวน มันคือประเด็นนะพี่น้อง ฆ่าฉันเถอะ จุดจุดจุดเมื่อคินเฟงมาถึงที่นี่เป็นครั้งแรกเขาเหลือบมองมันอย่างไม่เป็นทางการและรู้ว่าผู้เล่นที่นี่แทบจะไม่สามารถจับมันไว้ได้ เมื่อเทียบกับกระแสของเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวจำนวนผู้เล่นที่เป็นมนุษย์นั้นน่าสงสาร ในเวลานี้คินเฟงขับเคลื่อน buff การโจมตีครั้งใหญ่หลายตัวและตกลงไปอยู่แถวหน้าของผู้เล่น เมื่อคินเฟงปรากฏตัวที่นี่ผู้เล่นจำนวนนับไม่ถ้วนก็เริ่มตื่นเต้น เอดอกจันดอกจันไม้ยอ คือหัวหน้าจิวโย โอ้พระเจ้าหัวหน้าของจิวโยมาแล้ว พี่น้อง สู้ๆนะลาวจือฆ่าสุนัขเอเลี่ยนกลุ่มนี้ จิวโย บ้าจริงทำไมเขาถึงไม่ใช่ผู้เล่นตรงอิงของเราล่ะ ชงชอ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 ง มันไม่มีประโยชน์หรอกถ้าเขามาแค่ผู้เล่นเลเวล10เขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง จุดจุดจุดขณะนี้ผู้เล่นจีนรู้สึกตื่นเต้นมาก แต่ผู้เล่นในภูมิภาคอื่นนั้นมีหยินและหยางนิดหน่อย ฉินเฟิงยังเพิกเฉยต่อผู้เล่นหยินและหยางเหล่านี้ เปิดใช้งาน buff การโจมตีทั้ง3โดยตรง และเริ่มโจมตีเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างเมามัน ฟ้าร้องตกลงมา -304,486 การคำนวณความเสียหายผิดพลาด ฉันขอโทษแต่วันนี้ฉันรู้แล้ว จุดจุดจุดความเสียหาย output 30W บวกสังหารสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนทันที และเมื่อคินเฟงสังหารสัตว์ประหลาดต่างดาวตัวนี้ภายในไม่กี่วินาที ทักษะการปกครองอันศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสะพรึงกลัวก็ลดลงทันที ดาบศักดิ์สิทธิ์สีทองอันน่าสะพรึงกลัวร่วงลงมาจากท้องฟ้า และพุ่งเข้าชนกลุ่มสัตว์ประหลาดต่างดาวทันที แป๊บเดียว ตัวเลขความเสียหายจำนวนมากเพิ่มขึ้นอย่างหนาแน่น -36,583 -36,583 -36,583 จุดจุดจุดการปกครองอันศักดิ์สิทธิ์จะถูกกระตุ้นโดยการโจมตีทุกครั้ง ต่อไปคินเฟงกระตุ้นการพิพากษาของพระเจ้า2ครั้งใน1วินาที ดาบศักดิ์สิทธิ์สีทองอันน่าสะพรึงกลัวจำนวนหนึ่งตกลงมาอย่างต่อเนื่อง และเก็บเกี่ยวชีวิตของสัตว์ประหลาดต่างดาว ด้วยการสนับสนุนของคินเฟงมีผู้เล่นบางคนที่ไม่สามารถถือมันได้ในบริเวณโดยรอบ พวกเขาค่อยๆลุกขึ้นและเริ่มสังหารสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนที่เหลืออยู่ และหลังจากที่คินเฟงทำความสะอาดเอเลี่ยนตัวใหญ่ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นในหูของทุกคน เจ้ามอดอ ทุกคนสมควรตาย ช่วงเวลาที่เสียงดังขึ้น ชินเฟิงเห็นเพียงชุดของความเสียหายที่ลอยอยู่เหนือผู้เล่นทุกคน ในเวลานี้จู่ๆระบบแจ้งเตือนหลายชุดก็ดังขึ้น คำเตือน บอสที่แปลกใหม่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ โปรดให้ความสนใจผู้เล่นทุกคน คำเตือน บอสที่แปลกใหม่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ โปรดให้ความสนใจผู้เล่นทุกคน คำเตือน บอสที่แปลกใหม่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ โปรดให้ความสนใจผู้เล่นทุกคน ตอนที่ 44 บอสต่างชาติ เศษ2/5 คินเฟงเงยหน้าขึ้นและมองเข้าไปในระยะไกล ในรอยแตกของอวกาศมีหัวขนาดใหญ่ยื่นออกมา หัวนี้มีขนาดใหญ่และดูคล้ายกับมนุษย์มาก แต่มีความแตกต่างมากมาย สอปารูปเพศระสีทองงอกขึ้นบนหน้าผากของคู่ต่อสู้ ซึ่งดูสง่างามเกินกว่าจะอธิบายได้เล็กน้อย ม่านตาสีทองขนาดใหญ่มองเห็นบริเวณโดยรอบ ผู้เล่นที่ถูกเขาจับตามองดูเหมือนจะระเหยไปทันที ปริมาณเลือดลดลงโดยตรงและเขาก็ตกลงไปอยู่อันดับที่3 เมื่อเห็นฉากนี้คินเฟงก็ไม่ลังเลเลยที่จะใช้เทคนิคการสำรวจในอดีต ช่วงเวลาต่อไป แผงคุณลักษณะของเจ้านายค่อยๆปรากฏขึ้นต่อหน้าคินเฟง โรงไฟฟ้าเอเลี่ยนที่ไม่รู้จักบอสโลกดันเจียน ระดับ 100 อันดับ HP 1,000 ล้าน 1,000 ล้าน จู่โจม ป้องกัน ทักษะ บทนำ โรงไฟฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวจากอาณาจักรที่ไม่รู้จัก จุดจุดจุด คนดี สุขภาพนับพันล้าน ปริมาณเลือดนี้อุกอาจเกินไปใช่ไหม ในเวลานี้หลังจากเห็นปริมาณเลือดของบอสตัวนี้ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4ผู้พิทักษ์ก็ลงมือทันทีและเริ่มโจมตีบอสโลกดันเจียนที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาอย่างเมามัน ผู้เล่นระดับสูงคนอื่นๆก็ไม่ละหลังและรีบรุดไปข้างหน้าเพื่อโจมตีบอสเอเลี่ยนที่ปรากฏต่อหน้าพวกเขา ฉินเฟิงมองเห็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4ตัวและผู้เล่นที่แบ่งปันชีวิตคู่ของฉินเฟิงก็รีบวิ่งเข้ามาด้วยความโล่งใจในทันที ระลอกนี้ เขาหวังว่าเจ้านายจะสามารถใช้ทักษะการทำลายล้างขนาดใหญ่เพื่อโจมตีทุกคนในระลอกเดียว ดังนั้นผลป้องกันการบาดเจ็บของบัฟหนามจะประมาณว่าจะฆ่าเขาในระลอกเดียว เมื่อคินเฟงคิดถึงสิ่งนี้คริสตัลสีทองบนหัวของบอสเอเลี่ยนก็ระเบิดออกมาด้วยศักดิ์ศรีอันน่าสะพรึงกลัว ทันใดนั้น ผู้เล่นทุกคนที่โจมตีไปรอบๆก็ถูกแสงอันน่าสยดสยองปกคลุมโดยตรง-1 ล้าน-1 ล้าน-1 ล้าน จุดจุดจุดในชั่วพริบตาอาการบาดเจ็บเกือบล้านก็ปะทุขึ้นในทันที ผู้เล่นทุกคนที่ใกล้ชิดกับบอสได้รับความเสียหายสาหัส แต่ในขณะนี้ตัวละครที่สร้างความเสียหายทางภูมิคุ้มกันจำนวนมากหนาแน่นก็ปรากฏขึ้นบนหัวของคินเฟง นางสาว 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 จุดจุดจุดช่วงเวลาต่อไป ชินเฟิงเห็นเพียงว่าปริมาตรเลือดของเจ้านายสูญเสียปริมาตรเลือดไป 2,250 W บวกทันที และในขณะที่บอสยังคงโจมตี ปริมาณเลือดของเขายังคงลดลงอย่างบ้าคลั่ง ในระยะไกลสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ที่ฉินเฟิงใช้เอฟเฟกต์แบ่งปันชีวิตได้เริ่มปราบปรามบอสตรงหน้าพวกเขาโดยตรง สุซาคุคำราม โดยทั่วไปแล้วเปลวไฟที่น่าสะพรึงกลัวจะแห่กันไปที่บอสเอเลี่ยน-1 ล้าน-1 ล้าน-1 ล้าน ทันใดนั้น HP ของบอสเอเลี่ยนก็ลดลงอย่างมากอีกครั้ง สัตว์ศักดิ์สิทธิ์อีก3ตัวอยู่ไม่ไกลนัก โดยใช้ทักษะของพวกมันปราบบอสเอเลี่ยน และในระยะไกล แคน GX เฟงส์แฟนตาซีรวมถึงผู้เล่นที่แข็งแกร่งในภูมิภาคอื่นๆก็ได้เข้าร่วมการต่อสู้เพื่อสังหารสายเลือดของบอสด้วย หลังจากปล่อยคลื่นทักษะ หัวหน้าเอเลี่ยนครึ่งหนึ่งก็บีบออกมาจากรอยแตกในอวกาศ เขายื่นมือออกและตบพื้นทันที บูม เกิดรอยแตกขนาดใหญ่ขึ้นทันที ในเวลาเดียวกันมีหนามแหลมขนาดใหญ่นับไม่ถ้วนโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน แทงผู้เล่นหลายคนเสียชีวิตในจุดนั้น เมื่อเห็นฉากนี้ฉินเฟิงก็ยอมแพ้ต่อกลุ่มคนที่โจมตีต่อหน้าเขาโดยตรง และสังหารบอสอย่างรวดเร็ว จุดจุดจุดคุณหยุดพวกเราไม่ได้ ตอนนี้สายเกินไปแล้วที่จะขอความเมตตา หัวหน้าเอเลี่ยนคำรามและแสงอันน่าสะพรึงกลัวก็พุ่งออกมาจากรูม่านตาสีทอง ซึ่งโจมตีซูซาคุโดยตรงในระยะไกล-200,000 -200,000 -200,000 จุดจุดจุดตัวเลขความเสียหายที่น่าสะพรึงกลัวลอยมาจากด้านบนของหัวของซูซาคุ ภายใต้สมมุติฐานที่ว่าคินเฟงได้รับความเสียหาย 90% ความเสียหายเดิมคือ 200 W ต่อวินาทีและซูซาคุที่อยู่ตรงหน้าเขาได้รับความเสียหาย 20 W ซึ่งเหมือนกับการเกามัน เมื่อการโจมตีเกิดขึ้นที่ซูซาคุเอฟเฟกต์น้ำก็ถูกกระตุ้นอีกครั้ง ในช่วงเวลาสั้นๆเจ้านายต่างด้าวก็สูญเสียเลือดไปเกือบ10 ล้านอีกครั้ง หลังจากที่บอสเอเลี่ยนโจมตีซูซาคุ เขาก็ได้รับคลื่นการโจมตีจากสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ตัวอื่นอีกครั้ง ผู้เล่นที่แข็งแกร่งบางคนที่เลเวล 90 ขึ้นไปพบโอกาสและเริ่มทำผลงานได้อย่างเมามัน ในขณะนี้บอสเอเลี่ยนที่ถูกโจมตีก็คำรามออกมาจากช่องว่าง เมื่อเขายืนอยู่บนดินแดนนี้คินเฟงก็มาหาเขาด้วย เมื่อมองไปที่บอสเอเลี่ยนที่อยู่ข้างหน้าเขา buff การโจมตีหลากหลายครั้งของคินเฟงก็โพล่งออกมาในทันที สายฟ้าฟาดลูกไฟเล็กแสงศักดิ์สิทธิ์ -307,827 -302,411 -304,211 283 จุดจุดจุดเมื่อโจมตีบอสเอเลี่ยน ฉินเฟิงก็ได้ยินเสียงเตือนของระบบหลายครั้ง คำเตือน buff Ice Control buff Glow Mark buff Thunderstone buff การบาดเจ็บสาหัส buff หนาม buff Holy Light Redemption เริ่มทำงานแล้ว โปรดให้ความสนใจผู้เล่น จุดจุดจุดเพียงไม่กี่วินาที จากนั้น buff จำนวนหนึ่งก็จะถูกกระตุ้น ในเวลานี้เจ้านายต่างด้าวตรงหน้าเขารู้สึกอึดอัดราวกับท้องผูก ในขณะนี้จู่ๆเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ภายใต้การควบคุมด้วยการแช่แข็ง เดิมทีการควบคุมนี้ไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าคุณควบคุมมันได้อะไรจะเกิดขึ้นที่สภาวะเชิงลบมากมายปรากฏขึ้นมา ภายใต้การซ้อนทับและความอ่อนแอของคลื่นสถานะเชิงลบนี้ เขารู้สึกว่าเขาได้ตกสู่อาณาจักรอันยิ่งใหญ่หลายแห่งในทันที ถ้ามันดำเนินต่อไป เขาอาจจะหนาว ลางสังหรณ์ที่เป็นลางไม่ดีเกิดขึ้นในใจของเขา และฟ้าร้องก็ตกลงมา ทันใดนั้นเขาก็ถูกควบคุมอีกครั้งและเข้าสู่อาการเวียนศีรษะ จุดจุดจุดภายใต้การควบคุมของโซ่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่และผู้เล่นที่แข็งแกร่งนับไม่ถ้วนได้โจมตีบอสที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา ในเวลาเพียง 4 วินาทีขององค์การควบคุม HP ของบอสเอเลี่ยนลดลงต่ำกว่า 500 ล้านทันที หลังจากที่ปริมาณเลือดลดลงต่ำกว่า 500 ล้านบอสเอเลี่ยนก็ปล่อยเอฟเฟกต์การควบคุมทันที เอฟเฟกต์สอตันเพิ่งถูกยกขึ้นและคริสตัลสีทองบนหัวของบอสเอเลี่ยนก็เบ่งบานอีกครั้งด้วยศักดิ์ศรีอันน่าสะพรึงกลัว ในเวลาเดียวกันเขาก็ยื่นมือออกไปยังความว่างเปล่า และไม้เท้าสีทองขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้น สิ่งที่จินกวงรู้ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่และผู้เล่นจำนวนนับไม่ถ้วนถูกโจมตีอย่างบ้าคลั่ง ในขณะนี้ buff หนามถูกกระตุ้นอย่างบ้าคลั่ง และในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีมันก็เอา HP ของบอสเอเลี่ยนไป 100 ล้านแต้มอีกครั้ง